นี่นะครับ แทงตั้งนะครับ ตั้งสร้างคมนะครับ ยังไม่เสร็จดีนะครับ ยังต้องทวนลายอีก 2 เที่ยว 3 เที่ยว ให้ดอกเท่ากันเสมอกัน แล้วก็องศาที่ระดับที่เท่ากัน เพิ่งจะเริ่มไล่อกเนี้ย อกเดียว มา เดี๋ยวผมจะให้ไล่ดูก่อนว่าที่ผมแทง ผมแทงยังไง มันช้านะครับ มันแทงเร็วไม่ได้ตรงเนี้ย จะเอาดอกเชิดแค่ไหนก็ไล่ตะไบเอาครับ อยู่ที่มือเราอย่างเดียวเลยนะ ก็ผมก็พยายามลงให้ทุกรายละเอียดนะ เพราะว่าหลายๆ คนถามผมว่าแทงยังไงช่าง ก็ผมแทงใบเดียวนะ ผมแทงใบเดียวแล้วก็แทงตะไบ ใช้ตะไบสามเหลี่ยม ผมถนัดแบบนี้ไง ผมว่าทำอย่างนี้ผมไล่งานได้ง่ายกว่า เพราะว่าบางดอกที่มันไม่เท่ากัน มันก็ต้องมาไล่ตัดใหม่ ตัดสับกลับไปกลับมา สับไปสับมา จนมันได้ที่เท่านะครับ แล้วก็ผมอาบกาวก่อนนะ อาบกาวก่อนที่ว่าจะมาแทงนะ เพราะว่ากันดอกแตกนะครับ งานถ้าดอกแตกคือทุกอย่างจบเลยนะครับ อกชิ้นนี้คือผมโยนทิ้งเลยนะ ถ้าดอกแตกอะ ผมถือว่างานมีตำหนิ ผมจ่ายงานให้ลูกค้าไม่ได้ ก็ยังไง มันพูดยากนะสำหรับผม ก็พอให้ดูได้เป็นแนวทางนะครับ ชอบไม่ชอบก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมก็งาน ถ้ามาเจองานสร้างแทงมืออย่างเงี้ย ผมบอกเลยว่าช้าโคตรเลยครับ งานชุดเนี้ย 3 ใบอะของพระอาจารย์เล็กเนี่ย ผมขอเวลายันสิ้นเดือนอะ สิ้นเดือนคือว่าได้ขนส่งแน่นอน อย่างช้านะ งานมันยากตรงแทงนี่แหละครับ โอเคนะครับผม